เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูกันตรงนี้ครับกับสืบนครบาลนะครับมีการรวบแขกนะครับต้องบอกว่าไอ้แขกเนี่ยนะครับพ่อบังเกิดเกล้านะครับล่วงละเมิดลูกในไส้นะครับหนำซ้ำนะครับยังเผยแพร่นะครับคลิปนะครับไปให้คนอื่นดูนะครับอ้างว่าเกิดจากความหึงหวงนั่นเองครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่นะครับของสืบนครบาลครับได้ทำการจับกุมนายสรณคมนะครับหรือในแขกเนี่ยอายุ 36 ปีบุคคลนะครับตามหมายจับของศาลอาญามีนบุรีเนี่ยโดยการจับกุมได้ที่บริเวณห้องเช่านะครับในซอยนะครับสุนะครับ สุคนธวัฒน์นะครับ13 แยก 19 นะครับนะแขวง แสนแสบนะครับเขตมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครสืบเนื่องอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 20 เมษายนในแขกเนี่ยซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของลูกสาวนะครับได้มามีการเรียกตัวเนี่ยเข้าไปในห้องก่อนที่นายแขกเนี่ยจะทำการล็อกห้องนะครับแล้วก็ชวนลูกเนี่ยพูดคุยจากนั้นครับนายแขกเนี่ยก็ได้เอามือเนี่ยนะครับไปจับที่บริเวณหน้าอกของลูกนะครับแล้วก็ล่วงเกินนะครับลูกก็จะพยายามเนี่ยขัดขืนนะครับแต่ว่าสู้แรงของนายแขกไม่ได้จากนั้นครับเด็กเนี่ยได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ของป้าเนี่ยขับเข้ามาพอดีทำให้เด็กเนี่ยสะบัดตัวแล้วก็หนีออกมานะครับจากนั้นก็วิ่งนะครับออกมาจากห้องแล้วก็ไปบอกกับป้าครับเมื่อป้าได้รับทราบข่าวอย่างนี้นะครับจึงเดินไปบอกกับนายแขกนะครับว่าไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับเด็กอีกนะครับนี่ก็แม่ป้ามาเห็นพอดีต้องบอกว่าน้องเขาโชคดีจริงๆแต่ว่าไม่พ้นไอ้แขกรายนี้ครับต่อมาครับเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 เนี่ยนายแขกเนี่ยนะครับได้ขึ้นมาหานะครับมาที่ห้องของลูกนะครับซึ่งอยู่บริเวณชั้น 2นะครับแล้วก็มีการชวนพูดคุยกันจนกระทั่งลูกเนี่ยเผลอหลับไปหลังจากนั้นครับพอลูกสาวตัวเองตื่นขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าตนเองเนี่ยถูกถอดเสื้อผ้าแล้วก็รู้สึกนะครับเจ็บที่อวัยวะนั่นเองนะครับญาตินะครับจึงได้เข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเพื่อให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดเลยทีเดียวหลังจากที่มีการจับกุมในแขกแล้วให้การอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยนะครับบอกว่ามีอะไรกับลูกอะจริงนะครับอ้างว่าอย่างนี้ครับว่าเพราะว่ามันเกิดจากความรักนะครับรักนะต่อลูกนะครับตอนเริ่มแรกๆเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับก็ลูกสาวเนี่ยนะครับนะต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นลูกสาวที่ติดจากนะครับภรรยาเก่านะครับแล้วก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ใช้ให้ลูกของตนเองนะครับไม่ใช่ลูกของตนเองนั่นน่ะนะครับนายแขกบอกนะว่าลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกของตนเองนะครับและเพียงนะครับแม่ตนเองเนี่ยรับแค่เป็นพ่อเท่านั้นนะครับเพราะเชื่อว่าภรรยาเก่าเนี่ยนะครับไปท้องกับคนอื่นต่อมาก็มีการเลิกลากับตนไปนะครับแล้วก็มีภรรยาตนเองเนี่ยก็ได้มีภรรยาใหม่แล้วก็มีลูกด้วยกันเนี่ย3 คนนะครับเมื่อลูกสาวคนเล็กนะครับที่ได้จากภรรยาใหม่เนี่ยอายุได้2 ขวบเท่านั้นครับนะ ตนเองเนี่ยก็ได้ไปรับเด็กผู้เสียหายเนี่ยมาอยู่กับครอบครัวใหม่เพื่อที่จะให้ทำการช่วยเลี้ยงลูกคนเล็กนะครับลูกสาวคนเล็กนะครับของภรรยาใหม่นั่นเองครับเมื่อมาอยู่ด้วยกันนะครับแม่นี่ต้องบอกว่าแอบคบหากันนะครับจนแม่บางแม่ไม่รู้ว่ามันเอาอะไรมาคิดนะต้องบอกอย่างนี้นะครับโดยที่แอบรักแอบชอบอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับโดยภรรยาใหม่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับต่อมาก็ได้จับนะครับนี่ต้องบอกว่าจับเด็กผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็ได้จับได้ว่าอย่างนี้ครับว่าเด็กเนี่ยนะครับไปคบหากับเพื่อนชายในวัยเดียวกันตนเองเนี่ยจึงเกิดความโมโหนะครับจึงได้ส่งภาพนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอนะครับให้กับเพื่อนชายคนดังกล่าวครับจากการตรวจสอบนะครับในโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาก็พบว่ามีทั้งคลิปวิดีโอนะครับขณะที่มีการล่วงเกินเนี่ยจำนวนหลายคลิปเลยแล้วก็มีลูกสาวคนเล็กของภรรยาใหม่เนี่ยนะครับปรากฏอยู่ในคลิปด้วยนะครับแล้วก็ยังมีภาพแล้วก็คลิปวิดีโอโป๊เปลือยเนี่ยจำนวนมากนะครับแล้วก็แหมพบว่ายังมีการส่งนะครับคลิปวิดีโอเนี่ยไปให้บุคคลอื่นในช่องทางนะครับ Facebook อีกต่างหากนะครับทางด้านแม่ของเด็กนะครับผู้เสียหายเนี่ยได้บอกอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยได้เลิกลากับผู้ต้องหาเนี่ยมาหลายปีแล้วแล้วก็ไม่คิดนะครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะทำกับลูกสาวได้ถึงขนาดนี้นะครับเพราะว่าลูกสาวเนี่ยนะครับไม่เคยมาบอกกับตนเลยจนกระทั่งตนเองเนี่ยมาทราบเรื่องภายหลังนะครับจึงได้ประสานกับเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับให้ดำเนินคดีและก็นะยินดีที่จะให้ตรวจนะครับ DNA ด้วยนะครับนี่แม่ต้องบอกว่าแม่ก็ยืนยันนะครับว่าลูกเนี่ยเป็นลูกแท้ๆของไอ้แขกคนนี้แหละครับนะแล้วก็ผู้ต้องหารายนี้มักจะชอบนะครับดื่มสุรานะครับแล้วก็มีแบบแม่ต้องบอกว่า ชอบนะครับอ้างแล้วก็ชอบโกหกอยู่สม่ำเสมอนะครับจึงได้มีการเลิกลากันไปนะครับนี่ก็อาจจะแม่ไม่รู้อะไรนะครับจะหึงจะหวงจะรักจะชอบรักลูกรักได้ต่อไม่ใช่ให้ลูกเราเองนะครับก็ให้รักเขาเถอะแต่ว่ามาทำแบบนี้สมควรที่จะถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
แล้วรู้ไหมว่าเขาอายุ11 12เองอะ รู้ป่ะ
รู้ครับ
แล้วเราทำไปเพื่ออะไร
ชอบมันรักกัน
เหรอ เราชอบเขา
ด้วยกันนะครับ
เราถามเขาหรือยัง
ถามแล้วครับ
เหรอ
มันก็รักมากแหละ
แล้วไปข่มขืนเขามาเนี่ยกี่ปีละ
มีอะไรกันด้วยก็ประมาณปีสองปีนะครับ
แล้วถ่ายวีดีโอเนี่ย ถ่ายแล้วส่งไปให้คนอื่นเขาดูเนี่ยเราทำเพื่ออะไรเนี่ย
มีช่วงแบบทะเลาะกันเฉย